โสดาบันได้ดวงตาเห็นธรรมเชื่อมั่นในพุทธศาสนา แล้วก็ทรงภาวนาว่ากระหม่อมฉัน จะถวายตัวเป็นข้าทาสรับใช้พระองค์ แล้วก็ได้สร้าง วัด เวรุวันถวายคือสวนที่พระองค์ได้ทรงประทานเหยื่อกระแต คือคือเป็นสถานที่ปล่อยสัตว์ที่พระองค์ทรงประทานสัตว์ ก็ได้เห็นว่าเป็นสถานที่สงบอยู่ชานเมือง ก็ได้ถวายสร้าง เป็นวัดแห่งแรกในโลกคือเป็นวัดแรกเลยที่พระองค์ทรงประทับอยู่ถึงแปดพรรษา เมื่อพระองค์ทรงจำพรรษาอยู่ที่วัดเวรุวัน ก็ได้มีพระภิกษุ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป มาประชุมเป็นจตุรงค์ สันนิบาตคือประชุมพร้อมกันโดยที่ไม่นัดได้นัดหมาย ซึ่งด้วยองค์สี่ พระภิกษุสงฆ์ที่มาประชุมกันโดยที่ไม่นั้นได้นัดหมายนั้น คือเป็นพระภิกษุสงฆ์ที่ พระองค์ได้บรรพชาให้เองคือเป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทา ซึ่งเป็นพระที่มี คุณธรรมซึ่งเป็นพระอรหันต์ที่ล้วนแต่สำเร็จอภิญญา เมื่อพระองค์ทรง แสดงโอวาทปาติโมกข์คือแสดง ความบริสุทธิ์ ของ พระวินัยให้กับภิกษุ ที่เป็นสาวก คือตรงกับวันเพ็ญ ขึ้น สิบห้าค่ำ ซึ่งถือว่าเป็นวัน สำคัญเรียกว่าจตุรงคสันนิบาต